เอาละฮะ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ก็กลับมาอยู่กันใน Monster Hunter Hunter เอ้ยใช่ Monster Hunter Third เหมือนเดิมครับผม เดี๋ยวหนึ่งขอสร้างชุดก่อน โอเค สีม่วงนี่แหละ ชุดสีม่วง เออ ได้อยู่ มาใหม่หน้าหน้าหน้าไม่ต้อง เสียงเหรอ เอาสี่สิบห้าเหมือนเดิมครับผม ผมพอจำได้อยู่ว่าเล่นยังไงนะผม ไม่ไม่ต้องไม่ต้องสอน เอาทับเซฟเก่าไปก่อนเลย เซฟเกมไปเลย <laughs> โอเค โอ้เหมือนว่าเออนั่นไงหมู่บ้านที่เราจะไปนะผม มีไอ้ไก่นี่มารับอยู่ โอเคเดี๋ยวผมก็จะให้แบบซึมซับบรรยากาศนะผม <laughs> ไม่ไม่ไม่พูดอะไรเลย จนกว่าจนกว่าจะได้เล่นนะผม เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูนี่ไปก่อน มีเสียงอยู่ โอเค มา ได้เวลาเล่นแบบจริงจังสักทีครับผม พวกบทอ่านเนี่ยผมจะไม่แบบนี้ พวกบทอ่านผมจะไม่อ่านนะครับผม โอเค ก็ยังอยู่ที่น้ำร้อนเหมือนเดิมครับผม ก็ไม่ได้เล่นไปหนึ่งอ่ะหนึ่งเดือนนะผม ก็ไปเล่นเกมอาร์คอยู่นะ ผมจะพยายามที่จะแบบ ผมจะอ่า พยายามที่แบบว่า ลงสลับกับเกมอาร์คครับผม เอ่อ สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมดิ ง่ายยังมี cutscene เหมือนเดิม โอเคมา อ่า เดี๋ยวมันกดวิ่งไงวะเนี่ย อ๋อ โอเค โอเค กดเป็น R เลือกอาวุธก่อน อยู่ไหนวะ ชาร์จน่าจะเป็นชาร์จนี้มั้ง เออ เป็นอะไรดี เป็นนี่ละกัน โอเค อ่า เดี๋ยวทำ quest เก็บน้ำผึ้งก่อนละกันนะ แต่เราจะได้ไปเจอตัวบอสแล้วก็ค่อยมาเจอ เออปะวะ ที่เป็นน่าจะเป็นตัวบอสนะ นี่ เพลงก็ยังเหมือนเดิมครับผม มา เอาของ เออเดี๋ยวเดี๋ยว ขอให้เราเก็บอะไรวะ Royal Honey โอเค เดี๋ยวเราต้องไปเก็บน้ำผึ้งครับผม เดี๋ยวเขาเอาอันนี้มาด้วยเผื่อเราอาจจะได้ เออ เหมือนกับเป็น เออ ไม่รู้ว่ะ มันบังคับไงวะเนี่ย เอ้ย มันปันไปแล้ว โอเค ไม่ได้เล่นนานวะ จำ เอ่อ อะไรไม่ได้เลย เขียนได้ใบริเวอร์ได้ไตสีขาวมาปะ โอเค นี่ พอจำที่ที่เราจะได้เจออยู่ครับผมมีสองที่นะ อันนี้ก็จะมีตัวบอสอยู่ เป็นหมีครับผม แต่จำชื่อไม่ได้ มา อุ้ย ไม่เข้า ไม่เข้าอ่ะ อุ้ย โอ้ย ไม่ได้วะ เอ้ย ไม่ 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 ไม่ใช่นี้ ไม่ใช่นี้ เอ้า โอ้ย อุ้ย อุ้ย ได้บัฟ ดาเมจแล้ว ไม่ทันนะ ไม่ทัน เราที่จริงอ่ะ ผมจะต้องไล่บอสตัวนี้ออกไปก่อนนะผม คือแบบเราผมถึงจะสามารถเก็บน้ำผึ้งได้ ไม่งั้นมันจะมาขัดขวางเรานะผม โอเค มันจะจับเราวะผม โอเค มันไปแล้ว เราต้องเก็บประมาณห้าอันนะผม โอเค เราเก็บได้อีกเยอะเลย โอเค เก็บได้มาหกอันนะผม ใช่ปะ ใช่ครับผม เก็บได้มาหกอัน โอเค เนี่ย อ่า เดี๋ยวนะ ขอไปเก็บเคลบี้ฮอนก่อนครับผม โอ้ย ไม่โดน โอเค ผมขอเปลี่ยนอาวุธดีกว่าเป็น อ่า โอเค อันนี้ จะอัปเกรดต้องใช้อะไรอีกปะเนี่ย อ่า อัปเกรด อัปเกรด เอาเป็นมาชาไลท์ ไม่ไม่ไม่ เออ เอาเป็นแมชเชสสไลเซอร์ครับผม เดี๋ยวเราอันนี้ต้องใช้ไอรอนออยล์แล้วก็เอิร์ธคริสตัล โอเค น่าจะพอหาได้อยู่ เอา pickaxe ก่อน โอเค คาจักกี้สามตัว โอเคเก็บของหน่อย จะได้เอาไปทำเป็นอาวุธนะผม โหไม่โดนเลย ใช้เกจ stamina ไปหมดแล้วเนี่ย เออว่าแต่จะทำยังไงให้มันเพิ่ม stamina วะ เหมือนผมจำได้ว่ามันมี เอ่อ ผมไม่รู้ว่ะ แต่ว่าผมจำได้แค่ไอ้เมกาเป็นน้ำผลไม้นะผม เป็นน้ำผลไม้นะ เมกาจุ้ยเออ เป็นแบบเครื่องดื่มน้ำผลไม้นะ โอเคได้มาแล้ว เจ พี เอ็กซ์ เอ่อ อันนี้ก่อน มันถูกครับผม เอ้า ไอ้แมลงชา แมลงชาไว้ โอเค เจอแล้วพอดี อ่าฮะ โอ้โห แต่มันจะใช้ท่านี้ผมพอหลบได้อยู่ โอเค เอ้ย เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แจ็คกี้นี่หว่า อันนี้จะไกล เอ้ย ได้แล้วครับผม เดี๋ยวผมไม่ได้เจอกันนานเลยนะผมสำหรับ Monster Hunter นะ ก็คือเกม Monster Hunter เนี่ยมันเป็นเกมที่แบบ เล่นพอเล่นจบแล้วมันก็ไม่ค่อยมีอะไรทำนะผมก็เลยไปเล่นเกม อาร์ ดีกว่านะ มันมีอะไรให้ทำตั้งหลายอย่างนะผม มันเจี้ยนใหม่อะไรแบบเนี้ย มีกิซอดทำไมอะ โอเคเดี๋ยวผมขอทำแค่ quest ดาวเดียวก่อนนะผม เพราะผมมีเวลาจำกัดนะ ต้องไปเรียนออนไลน์ต่อ <laughs> โอเค โอเค เดี๋ยวผมจำได้ว่ามันจะมีตัวนั้นอะผม น่าจะชื่อนันกาคุกะนะผม นั่นแหละเป็นมังกรที่แบบไม่ใช่ดิมันเป็น wyvern Flying Wyvern นะผม อุ๊ย ได้ Stone Pin มา ลิป Stone Pin ไม่ผมไม่ได้ Earth Crystal เลยอะ เป็นนักเลง <laughs> เออโอเค ผมมาไล่ไอตัวหมูป่านั่นนี่หว่า ลืมไปเลยอะ โอเค ตายแล้ว เก็บของมาด้วย เผื่อเอาไปทำชุดได้ ผม ผมไม่ได้ Earth Crystal มาเลยว่ะ โอ้ ได้มาแล้ว ไอเวนี่ ไม่โดนเลยฮะ ความเบ้านี่ มาเต็มครับผม โอเค ผมแค่จะมาเก็บแร่เฉยๆนะ โอเค ได้มา ได้มาครบแล้วครับผม จะได้ทำนานสักที อ่า มีเลือดให้กินด้วย เอ๊ะ ว่าแต่ไอ้ราชันนี่มันใช้ทำอะไรวะ ดูความสามารถมันก่อน บูสต์ อ๋อ มัน มันช่วย boost stamina เราอะ เออ มันคือแบบถ้าเกิดว่าสมมติว่า stamina เราเหลือน้อยเนี่ย เราก็กินนะผม เปล่าวะ เนี่ย ลองกินดิ มันก็เพิ่มบวก อ๋อ นี่ไง มันเพิ่มเกรด stamina โอเค ตอนแรกผมอ่านว่า boost stamina ผมนึกว่าจะทำให้ stamina ลดช้าลงนะ โอเค โอเคครับผม งั้นเอาเป็นว่าผมขอจบเพียงเท่านี้ไปก่อนนะผม ส่วนไอ้ quest ที่เราจะทำ ส่วนไอ้ quest ที่เราจะทำ quest เลื่อนขั้นไปสู้กับตัวหมีนะผม ค่อยเจอนะกันในคลิปหน้านะผม งั้นเอาเป็นว่าผมขอจบเพียงเท่านี้ไปก่อนนะผม สวัสดีครับผม